ละน้ออยากได้เจ้ามาเป็นฟอพ่อสิมีสินบ่อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน จับมือควงแขนหัวใจของอายให้น้องเป็นแสนอ้ายอยากจะฮู้ understand
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction นะคะ นั่นก็คือเพลงโอละหนอค่ะ ก็ร้องโดยน้องตะ TAJ นะคะ featuring กับน้อง BuckProp featuring กับน้อง MAXDID ค่ะ เพลงนี้นะคะก็เพิ่งปล่อยมาได้ไม่กี่วันเองนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะจะสนุกแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆ อะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง BuckProp เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ โอละเนาะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ น้องตะของเราค่ะ
TAJ
TAJ
1 2 3 5 ฮัก
โฟหายไปไหน
เจ้าคนเดียวบ่มีไผมายุ่งข้องเกี่ยว อยากแต่เจ้าคนเดียวก็พออ้ายขอให้เจ้าฮับฟังอ้ายอยากรู้ว่ามีแฟนหรือยังอ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดผิดหวัง โอ้แม่น้องแก้มแดงอยากเข้าไปข้างในอยากขอให้ดีข้อลายจากคนน่าฮักตายตายอยากจะเป็นไวไฟหากเจ้ามาอยู่ข้างกายอยากให้อยู่กับอ้ายจนฮอดวาเลนไทน์ TAJ on the beat เห็นให้สาวสาวเบิดบ้านให้เขามากรีดลงมากลงหักเห็นให้อ้ายต้องเข้าไปจีบถ้าอ้ายเข้าไปอ้ายนั้นถึกที อยากได้เจ้ามาเป็นฟอพ่อสิมีสินบ่อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน จับมือควงแขนหัวใจของอายให้น้องเป็นแสนอ้ายอยากจะฮู้ understand มาอยู่กับอ้ายอาสิพาเป่าแคน
โอ้ย บักปลอบ
เสียงดีมากๆนะ
นายเลยคือว่าก็อยากมีแฟนคือเขาอยู่เด้ฮักเจ้าแห้งเจอครั้งแรกก็แทบเซเป็นแบบนี้ฮักผิดชอบพร้อมกันรถเด้ต้องการหยังเป็นมันนี่ก็พร้อมเป
ปรอบ
ฮักก็ฮักเจ้าแห้งคำแสลงบ่มีหลาย มีแต่ใจที่ให้เจ้าได้ เอาไปเลยใบตาดินก็พร้อมให้โอละนอโอละนอคนงามอายสมสารตอนเวลาจะทำเมินเป็นแบบนี้ไอ้นั้นต้องถามนางต้องการหยังคำสำคัญหรือว่าเงิน
โอ้โห
ไปซา คำผู้เฒ่าเขาเว้า เจ้าน่าฮักน่าหลงใหลในแบบเจ้า เอาจั่งใดละความฮักสองเฮา ย้านแต่อ้ายได้ละกอดทุกเป่า
ໂອລະນ້อ อยากได้เจ้ามาเป็นฟอ พอสิมีสิทธิ์บ่ อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน จับมือควงแขน หัวใจของอ้ายให้น้องเป็นแสน อ้ายอยากจะฮู้ understand มาอยู่กับอ้าย อ้ายสิพาเป่าแคน แม็กดีดยาวไป
แม่นลูกผู้ใด
แม็กดีดยาวไป
คือน่าฮักแท้ อยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟน อยากได้เจ้านั้นมาดูแล ให้โตเจ้านั้นไปบอกอีแม่ ถ้าอ้ายนั้นมีผู้เดียวคือเจ้า ก็อยากให้อยู่กันจนแก่เฒ่า อยากให้โลกนี้มีเพียงสองเฮา ก็อ้ายฮักเจ้าผู้เดียวฮู้บ่ อ้ายก็ฮักอ้ายก็แพงฮู้บ่ อ้ายคนนี้มันคนกับหล่อ ถ้าเจ้าน่าฮักปานนี้ อ้ายสิบอกอีพ่อ สิเอาเจ้ามา เดี๋ยวพาไปนอน นอนศาลาหลับตาอ้ายสิกล่อม นอนตื่นแล้วสิพาไปนอนวัด ถืกมดกัดเดี๋ยวอ้ายพาไปปัว อยากได้ผัวให้มานอนนำอ้ายเด้อล่ะ
ໂອລະນ້อ อยากได้เจ้ามาเป็นฟอ พอสิมีสิทธิ์บ่ อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน จับมือควงแขน หัวใจของอ้ายให้น้องเป็นแสน อ้ายอยากจะฮู้ understand มาอยู่กับอ้าย อ้ายสิพาเป่าแคน โอละน้อ อยากได้เจ้ามาเป็นฟอ พอสิมีสิทธิ์บ่ อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน จับมือควงแขน หัวใจของอ้ายให้น้องเป็นแสน อ้ายอยากจะฮู้ understand มาอยู่กับอ้าย อ้ายสิพาเป่าแคน
โอ้โห ถ่ายกับรถเบนซ์คันสีแดงหรูดีเอ็นค่ะ โอละน้อ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีแอคชั่นเพลงโอละน้อค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการรีแอคชั่นเพลงนี้ของเมย์ค่ะ เพลงนี้นะคะบอกเลยว่าเพราะแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ น้องๆเขานะคะเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงจริงๆ และเขาเก่งกันมากๆเลยค่ะ ทั้งร้องทั้งแรปนะคะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ นางเอก MV เพลงนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ เพื่อนของนางเอก MV ก็ยังสวยด้วยนะคะ สาวลาวเขาเนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารักจริงๆเลยค่ะ เพลงนี้นะคะเขายังได้รถสปอร์ตคันหรูนะคะ เบนซ์เลยนะคะ เปิดประทุนมาประกอบ MV ของเราด้วยค่ะ แล้วก็ขึ้นต้นมาเลยนะคะ เขาจะเป็น one two three five ข้ามเลข 4 ไปนะคะ ข้าม four ไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เขาทำออกมาเก๋ๆค่ะ เพลงนี้นะคะ หนุ่มๆเนี่ยมารุมจีบ ผลัดกันจีบเลยนะคะ แล้วก็โอ้ละหนอฮักน้องคนเดียว โอ้ละหนอแม่น้องนางแก้มแดงนะคะ อยากเข้าไปข้างในอยากเข้าไปเป็น Wi-Fi ให้เธอเลยอะ่ะก็ไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยมีแฟนแล้วหรือยัง ถ้าไม่มีก็อยากเข้าไปเป็นแฟนได้ไหมอ่ะก็คือ ถ้าเป็นแฟนของเจ้าเนี่ยจะรักไปจนแก่จนเฒ่าเลยก็อยากให้เจ้าเนี่ยอยู่ไปจนถึงวันวาเลนไทน์เลยนะ จะได้ไหมอ่ะก็น่ารักมากๆเลยค่ะ สัญญาเลยนะคะ ถ้ามีเจ้าจะมีเจ้าแค่คนเดียว สวีทมากๆเลยค่ะ เป็นการจีบกันตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศการถ่ายทำอากาศดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าสดใสเป็นสีครามเลยค่ะ นี่นะคะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเพลิดเพลินกับเพลงนี้นะคะ เพลงนี้นะคะ ก็ฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คนไทยเราเนี่ยก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้น เพราะว่าเพลงของลาวนะคะ เขาจะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะ โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้นะคะก็เพิ่งปล่อยมาได้ไม่กี่วันเองค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง BuckProp ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้นะคะเมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ bye bye โชคดี
โอละน้ออยากได้เจ้ามาเป็นฟอพ่อสิมีสินบ่อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน จับมือควงแขนหัวใจของอายให้น้องเป็นแสนอายอยากจะฮู้ understand.